แม่นจนอึ้ง ต๊อกถูกหลวงพ่อวราทักเรื่องความรักทำมากกี้ยิ้มเจือน จากกรณีที่มีเพจดังออกมาหย่อนระเบิดภรรยาระดับนางเอกช่องน้อยสี สามีแฟมิลี่แมนรักลูกร่อไม้หันอากาศก่อเมีย แต่ล่าสุดสามีตัวพ่อไปก่อเรื่องใหญ่เข้าให้แล้ว เมื่อมีนิสัยเจ้าชู้ไม่เลิกเหมือนช่วงวัยรุ่นมีครอบครัวแล้วหรืออาจซุกเมียน้อย งานนี้มีจับได้เต็มเต็มชาวเน็ตหลายคนต่างพากันพุ่งเป้าไปที่คู่ของต่ออกขีดกลางมากกี้ แต่จะจริงเอเคไหนต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองจะดีกว่า ล่าสุดในช่อง YouTube Doggy on the Run SS 6 F34 ของต๊อกและมากกี้ได้โพสต์คลิปแม่นจนอึ้ง หลวงพ่อวราทักเรื่องดวง ซึ่งบางช่วงบางตอนหลวงพ่อวราได้ทักต๊อกว่า ปีขานเกิด 2529 วันที่ 25 กันยา ราศีกันคนคู่เกิดวันพฤหัสตกชัยดาวล้อมเดือนแฟนเยอะเลย งานนี้ทำต๊อกและผู้กองไอซ์ที่นั่งข้างๆถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว